เช้าวันที่2ที่เกาะหลีเป๊ะ เมื่อวันตอนเย็นเราได้รับข่าวดีกัปตันโทรมายืนยันกับเราว่าวันนี้9โมงเช้าจะมารับเราไปดำน้ำแน่นอน กินอาหารเช้าที่โรงแรมเสร็จ9โมงเช้าออกเดินทางไปดำน้ำวันนี้เราจะดำน้ำกันทั้งวันเลยอยู่กลางทะเล อาหารเที่ยงบริษัททัวร์เตรียมไว้ให้แล้วทริปดำน้ำแบบจอยทัวร์มีเพื่อนร่วมดำน้ำด้วยกันทั้งหมด 6 คนด้วยกัน อากาศก็ไม่โปร่งเท่าไหร่ มีเมฆสลับกับแสงแดด แต่ละจุดเราก็จะเห็นปลาแตกต่างกันหลายชนิด วันนี้ได้เห็นปลาการังเจ็ดสี ปลาตัวเล็กๆ ปลาเจ็ดสี และก็ปลานีโม วันนี้คลื่นลมทะเลแรงมาก เราดำน้ำไม่เก่งก็ยิ่งดำน้ำไม่สะดวกอีก ดำแรก ๆ เราใช้ snorkel ไม่เป็นหายใจไม่ถูกต้อง มันก็จะฝืนๆหน่อย แต่พอสักพักหนึ่งพอเราเริ่มคล่องแล้วเริ่มสนุกค่ะ ดำน้ำเพลินมาก เผลอแป๊บเดียวเราต้องแวะไปกินอาหารกลางวันที่เกาะหินงามแล้วค่ะ กินข้าวเสร็จเราก็ขึ้นเรือไปต่อเลยค่ะ จะบอกว่าจุดนี้น้ำนิ่งมาก น้ำสวยมากค่ะ ตรงนี้จะมีนีโม่เยอะมากๆ เพลินเลยทีเดียว
เจน photo
เสร็จจากจุดนี้เราก็ไปดำต่ออีกหลายจุดค่ะ วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากค่ะ อากาศก็เป็นใจ ได้เห็นปลาเจ็ดสีปลาการังเจ็ดสี ได้เห็นปลานีโม่และปลาอื่นๆอีกหลายชนิดเลย จากนั้นเราก็กลับไปที่โรงแรมค่ะ ไปหาข้าวกิน พบกันใหม่ในวันที่ 3 ค่ะ วันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย
ดูนี่ดู โอ้โห เยอะมาก